สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับการจูนคาร์บูเรเตอร์เลื่อยยนต์ 5,200 นะครับ กับ 5,800 หรือรุ่นอื่นที่มี สกรูปรับ 2 ตัวนะครับ เป็นตัว H ตัว H และกับตัว L นะครับ ตัวนี้คือจะปรับ เกี่ยวกับน้ำมันและก็อากาศนะครับ สูตรของผมคือจะตั้งตัว T ให้สูงขึ้น ประมาณ 30% ของรอบเครื่องนะครับ หมุนขึ้นเลยประมาณ 30% ให้รอบสูงไว้ก่อน เสร็จแล้วก็มาตั้งคาบูพื้นฐานครับ หมุน ตัว L ครับ ตัว L ตัวนี้เป็น ตัวจูนน้ำมันนะครับ ตัวนี้ หมุนปิดนะครับ ปิดไปก่อนแล้วเข้าคลายออกรอบครึ่งนะครับตัวนี้ ครึ่งรอบ หนึ่งรอบ รอบครึ่งนะครับ ส่วนตัว H เป็นตัวปรับอากาศนะครับ ก็เหมือนกันครับ หมุนปิด ปิดให้สนิทนะครับ แล้วก็หมุนคืนมา หมุนคลายออกครับ อย่างละรอบครึ่งครับ ครึ่งรอบ หนึ่งรอบ รอบครึ่งครับ นี่ก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็หมุนตัวนี้ขึ้นประมาณ 30% ครับ ตัว T เป็นตัวรอบ เดินเบานะครับ <coughs> ตัวนี้หมุนขึ้นประมาณ 30% ครับ เมื่อเครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับ ตัวนี้จะเร่งไว้ประมาณ 30% ของเครื่อง เราก็จะมาหา ปริมาณน้ำมันครับ ให้มันพอดีครับ เราจะหมุนตัว L ครับ ตัว L คือตัวคุมปริมาณน้ำมันนะครับ ถ้าเราหมุนปิด นะครับ ถ้าหมุน ปิดไปด้านขวาครับ คือหมุนปิดน้ำมัน รอบจะค่อยๆสูงขึ้นนะครับ เมื่อสูงขึ้นไปแล้ว หมุนไปอีกรอบก็จะค่อยๆลดลง หรือบางทีจะดับไปนะครับ ตัวนี้คือ ถ้ารอบขึ้นสูงสุดคือน้ำมันจะบางครับ ตัวนั้นคือ เวลาใช้งานจริงจะใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องหมุน คลายออกครับ เมื่อรอบสูงสุดแล้วนะครับ รอบสูงสุดแล้ว แล้วก็ค่อยๆหมุนรอบจะเริ่มตกลงเรื่อยๆนะครับ ตกลงตกลง แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆครับ ถ้าหมุนไป เรื่อยๆแล้ว หมุนไปเรื่อยๆแล้ว รอบจะตก ตกไปเรื่อยๆ ถ้าหมุนต่อไปมันก็ เครื่องก็จะดับนะครับ เราต้องหมุนกลับคืนมาครับ หมุนคืนมาใน ช่วงที่รอบตกลงมา นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้คือช่วงที่ ปริมาณน้ำมันจะพอดีครับ หมุนก็ไม่น่าจะเกินครึ่งรอบครับ ถ้าได้จากสมมติว่าตรงนี้ขึ้นสูงสุดนะครับ แล้วก็หมุน ออกมารอบก็เริ่มตก ตกตกเรื่อยๆนะครับก็จะประมาณนี้ ประมาณไม่ถึงครึ่งรอบครับ คืออย่างมากก็หนึ่งครึ่งรอบครับ ก็ประมาณนี้นะ รอบจากรอบสูงแล้วก็จะรอบเริ่มต่ำลงเรื่อยๆเราจะไม่ให้ต่ำสุดนะครับ เอาใกล้เคียงกับ รอบสูงสุดแล้วก็ ฟังเสียงเอานะครับมันจะรอบค่อยๆตกลงมา ประมาณนี้ <coughs> ตัวนี้คือจะประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับเซฟน้ำมันได้แล้วก็เครื่องก็จะแรงด้วยครับ ถ้าเราหมุนตรงรอบสูงสุดนี่คือเครื่องจะไม่มีแรงนะครับแต่รอบ เครื่องเปล่านี่จะใช้งานได้แต่เวลา ใช้งานจริงเครื่องจะไม่มีแรงนะครับต้องหมุน มาช่วงที่เครื่อง รอบตกลงมาประมาณ ยังไงล่ะประมาณ อีกประมาณครึ่งรอบนะครับไม่ถึงครึ่งรอบ1/4รอบนะครับ ต้องฟังเสียงเอาครับเดี๋ยวมีคลิป การจูนให้ดูอีกทีนะครับ ส่วนตัว H นะครับตัวนี้คือ ตัวนี้ปริมาณอากาศครับ เรียกความแรงครับตัวนี้ ถ้าหมุนปิดไป แล้วก็เร่งเร่งแล้วก็หมุนนะครับ เร่งแล้วก็หมุนเร่งแล้วก็หมุนดูครับถ้าเครื่องวอด ถ้าหมุนไปเรื่อยๆเครื่องจะค่อยๆออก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 คือเร่งไม่ได้ครับ ก็หมุนคืนกลับมาครับ หมุนกลับมาแล้วก็เร่งดูเร่งดู จนกว่าที่มัน ติดมือครับเร่งแล้วก็ไปตามมือครับรอบเครื่อง ตัวนี้ ก็หลักการก็มีเท่านี้ครับเมื่อ ได้แล้วแล้วก็ค่อย มาปรับตัวสกรูเดินเบานะครับ ลงให้ รอบต่ำตามที่เราต้องการนะครับตรงนี้ คือตัว T ครับถ้าอยู่หน้าเครื่องจะเห็นเขียนว่าตัว T นะครับ ตัวสกรูรอบเดินเบานะครับตัวนี้จะมีผลกับปีกผีเสื้อตัวข้างในนะครับ ตัวนี้ พอคลายเข้าหมุนเข้าไปตัวนี้ก็จะเปิดออกเรื่อยๆนะครับตัวนี้ ทำให้อากาศเข้าได้ หมุนเข้ารอบก็จะเปิด เพราะตัวนี้เป็นสกรู เกี่ยวกับปรับปีกผีเสื้อครับตัวนี้ หมุนเข้าตัวนี้ก็จะเปิดไปเรื่อย ตัวนี้ก็จะเปิดกว้างขึ้นนะครับ หลักๆก็มีเท่านี้ครับ สำหรับมือใหม่ครับใครจูนไม่เป็นถ้าใช้วิธีนี้ สามารถใช้งานได้จริงเลยนะครับตัวนี้ สูตรของใครของมันครับ สูตรผมก็จะเป็นประมาณนี้ ตั้งตัว T ให้สูงขึ้น 30% หมุนปิด สกรู L และ H ให้หมดแล้วก็หมุน กลับคืนมาอย่างละรอบครึ่งให้เครื่องติดก่อน แล้วมาปรับตัว H หมุนให้รอบขึ้นสูงสุด อาจจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ครับ ต้องลองหมุนเอาเอง รอบสูงสุดแล้วก็ค่อยๆคลายออกต่ออีกนะครับ ให้รอบเริ่มตกลง ก็จะพอดีนะครับ ถ้าคลายไปอีกนิดนึงเริ่มตกแล้วคลายเพิ่มอีกประมาณ1/4ครับ เราไปฟังคลิปดูนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ค่อยมาปรับความแรงครับ ตัวนี้ตัว H ปรับปริมาณอากาศใส่กับน้ำมันครับ คาบูก็ยี่ห้อนี้นะครับ ตามท้องตลาด รุ่นยอดนิยมราคาไม่แพงครับตัวนี้ ใช้ดีในระดับหนึ่งครับ แต่ก็จูนยากนิดนึง <laughs> ไม่เหมือนของราคาแพงครับ แต่ก็แรงได้เหมือนกันครับ ถ้าจูนได้จูนเป็น เพราะว่าผมก็ใช้ยี่ห้อนี้อยู่ก็รู้สึกว่าแรงดีอยู่นะครับ ต้องจูนไปด้วยตัดไปด้วยจะแรงครับ แต่วิธีนี้คือ สำหรับคนที่ จูนไม่เป็นจริงๆ อยากเริ่มต้นการจูน ใช้ได้ครับต้นวิธีนี้ ไปดูคลิปกัน ฟังเสียงไปด้วย ชมไปด้วยนะครับ วิธีจูนของผมนะครับ จะ ตั้งตัวทีขึ้นสูงก่อนนะครับ ตั้งไว้ ให้สูงนิดนึง แล้วก็ เบสิกพื้นฐานที่คนจูนทั่วไปคาบูทั่วไปนะครับ ตัว L กับตัว H นะครับ ตัว L อยู่ข้างในตัว H อยู่ข้างนอกนะครับ อย่างละรอบครึ่งนะครับ หมุนปิด หมุนปิดไป ด้านขวานะครับ ให้สุดแล้วก็คลายออกอย่างละรอบครึ่งครับให้เครื่องติดก่อน แล้วหมุนตัว T ครับ ตัวรอบเดินเบานี่ ขึ้นสูงประมาณ 30% ครับ ให้รอบสูงก่อน วิธีง่ายๆครับ เบสิกพื้นฐาน แล้วก็เราจะมาหาน้ำมันครับ หนาหรือบางตัว L ก่อนครับ คือตัวในครับตัว L สำหรับเครื่อง 5,200 5,800 ครับ ตัวในจะอยู่ น้ำมันจะ เป็นตัว L ครับ หมุน ให้รอบสูง หมุนปิดไปให้รอบสูงสุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆคลายออกมา ค่อยๆคลายออกมารอบก็ค่อยๆลดลงลดลงนะครับ ให้จำจุดที่มันลดลงห้ามเกินนะครับถ้าเกินไปน้ำมันจะท่วมแล้วก็จะดับไป ถ้าหมุนปิด ไปด้านขวานะครับหมุนสูงขึ้นเรื่อยๆรอบจะสูงขึ้นพอสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ มันก็จะ รอบเริ่มจะตกลงเหมือนน้ำมันไม่พอนะครับให้หมุนกลับมาตรงรอบสูงสูงแล้วก็รอบกำลังตก ให้เป็นจุดที่ จำไว้นะครับจุดนี้คือจุดน้ำมันจะพอดีครับ คือรอบเริ่มตกแล้วน้ำมันจะพอดีครับ เนี่ยฟังเสียงด้วยกันดีกว่า แล้วก็ส่วนความแรงเราจะปรับที่ ตัว H นะครับ H หรือตัวปรับอากาศนะครับตัวอยู่ข้างนอกครับตัวนี้ ตัว H ตัวนอกนะครับ ลองฟังดู จะได้ไหม ตั้งให้รอบสูงก่อน มีปัญหา เข้ารอบ เสียงสะดุด เหมือนไฟหรือน้ำมันไม่พอ เดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวเทียนดูก่อนครับ เดี๋ยวลอง เปลี่ยนหัวเทียนดูก่อนครับ การปอดแปดปอดแปด น้ำมันลงปกตินะ แต่เสียง หัวเทียนไม่ได้ เหมือนสะดุดลอง ง่ายๆดูก่อน ค่อยรื้อถ้าไม่ได้ เปิดสวิตช์ลืม นี่ครับ ตอนนี้คือน้ำมันบางครับ ถ้าปิดไปเยอะๆรอบจะสูง เรา คลายออกครับคราวนี้ คลายออกรอบก็ค่อยๆลดลง ลดลงแล้วก็จะลดลง จนประมาณ ที่เรา กะเอาครับ คือรอบสูงแล้วก็ลดลงอีกประมาณ 10-20% ครับ ลองฟังเสียงนะครับ หมุนกลับก่อนนิดนึงเป็นติด โอเคเรียบร้อยครับสำหรับการจูนคาบู โอเคสรุปเคสนี้ หัวเทียนบอดแล้วก็จูนคาบูใหม่ จบครับงาน
ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ